โหอันนี้แถวรอนะคะ รอคิวราดหน้านะคะ
ไฟลุกกันเลยทีเดียวนะครับผม
พี่ครับโอเค แต่สูตรของที่ร้าน ใครผัดก็จะออกมารสชาติเดียวกัน
อ๋อค่ะ อืม อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ วันนี้ตักอยู่ที่สมุทรสาครค่ะ ยังไม่กลับนะคุณผู้ชม อยู่ วงเวียนน้ำพุนะคะ ตรงเนี่ย ที่เนี่ยเขาจะมีแบบเป็น street food เลยริมฝั่งถนนเลยค่ะคุณผู้ชม ที่นี่คนเยอะมากแล้วก็ของทงของทานนี่เยอะเลย เดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านราดหน้านะคะผัดซีอิ๊วเจ้าเด็ดเจ้าดังนะคะของวงเวียนน้ำพุนะคะ ก็ที่นี่อยู่สมุทรสาครเนาะไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ โหอันนี้แถวรอนะคะ รอคิวราดหน้านะคะ
เปิดร้านประมาณ4 โมงเย็นเนาะพี่เนาะ
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครับ
อ๋อ4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ
โอ้ หมูนะคะ
ที่ร้านนี้พี่ผัดคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กระทะหนึ่งนี้ไม่ถึง10 นาทีนะพี่
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง10 นาทีเลยนะไวมากนะครับ
อันนี้เป็นราดหน้านะคะ
เย็น
โอ้ข้นๆเลยค่ะ
เหมือนนมข้นเลยนะพี่
<laughs>
ผสมไปแล้วครับ
อ๋อผสมมาจากบ้านนะครับ
โอ้พ่อค้ามือจับเลยนะเนี่ย
ใหญ่ไปเลยตอน
โอ้โห
มาทางนี้มันจะเทใช่ไหม มาแล้ว
โอ้5คนเลยนะคะเนี่ย
45 บาท โอเค ครับสวัสดีครับ
มันมองไม่ค่อย
เหมือนนมข้นเลยนะครับผม
ครับ
อันนี้เป็นแป้งค่ะ
ใช่เป็นแป้ง
แป้งผสมมาแล้วครับ
ค่ะ
เป็นสูตรของพี่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่สูตรที่ร้าน ใครผัดก็จะออกมารสชาติอย่างนั้น
อ๋อค่ะ
พี่เขาผัดเร็วมากนะครับกระทะหนึ่งไม่น่าถึง10 นาทีนะ ไม่น่าถึง เราหมดไวมากนะครับผมเทไปเมื่อกี้นี่หมดแล้วนะ ต้องใช้กำลังมากนะพี่
ปวดแขนกันเลยทีเดียว
อ๋อ
ผัดเส้นนะคะ
อันนี้ผัดเส้นใหญ่นะครับผม ไฟลุกกันเลยทีเดียวนะครับผม พี่เขาผัดมันมากนะครับผม
เอ๊ะถูกนะ ไม่เอาผัก
อันนี้คือผัดซีอิ๊วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ กุ้งธรรมดา ทะเลพิเศษ
มาค่ะคุณผู้ชมได้แล้วนี่ แบบนี้เลย โอ้ นี่ค่ะโห กุ้งมาเป็นแบบนี้เลยตัวโตๆค่ะ
ได้แล้ว
โอ้ มีหมึกด้วยค่ะ น่ากินมากเลย ชามนี้ทะเลน่าจะ60 บาทหรือเปล่าเธอ อันนี้60 บาทนะ
เป็นราดหน้าทะเล
ราดหน้าทะเล60นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบหมูธรรมดา50
ใช่
ใช่ หอม เวลาเขาผัดอะ มันหอมกระทะมากเลยอะ สมคำล่ำลือ รู้แล้วทำไมลูกค้าต้องต่อเยอะต่อแถวเยอะต่อแถวยาว ทำไมถึงขายดีขนาดนี้ โอ้หมู อืม อืม หมูเขามีความแบบนุ่มนุ่มมากๆค่ะ อืม อืม คุณผู้ชม อร่อย อร่อยสมคำล่ำลือ เขาได้เยอะด้วยนะคะ อืม
ขายให้
อืม อะไรคือหมูนุ่มมาก ชอบหมู แล้วก็ คะน้าที่ร้านคือไม่แข็งค่ะ อ่อนๆเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาหาอะไรเด็ดๆที่สมุทรสาคร เรารู้สึกประทับใจนะว่าได้เจอแต่ของอร่อยๆเนาะ คือที่เนี่ยเป็นเมืองแบบเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนแบบพลุกพล่านแบบเยอะมากของทงของทานน่ะคือหาทานง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม มีร้านเด็ดๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ใครมาเที่ยวนะคะอย่าลืมร้านหน้าร้านนี้ด้วยเลย เจ๊เตี้ยเนาะเนาะ ร้านหน้าเจ้เตี๊ยมากันได้เลยนะคะอยู่วงเวียนน้ำพุ อยู่ ในตัวเมืองสมุทรสาครเลยนะคะก็ เดี๋ยวตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ตั๊กด้วยนะ อร่อยมาก